อดทนรอไม่ไหวแล้วครับคุณผู้ชมสำหรับอุปกรณ์เฉพาะของเจ้าตัวแฟลชประกายแสงระดับ ยู อาร์ ซึ่งจะมาในวันพรุ่งนี้ และดูตั๋วอุปกรณ์เฉพาะของผมที่เตรียมไว้ฮะเจ็ดสิบสามใบบอกเลยว่าการันตีแน่นอนหนึ่งชิ้นแบบเต็มๆแต่ก็น่าเสียดายในวันที่อัดคลิปนี้เจ้าตัวอุปกรณ์ของเขายังไม่เข้ามาและพรุ่งนี้วันที่แปดมันเข้าผมเองก็ไม่ว่างมาอัดด้วยสิเอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงวันนี้เรามาดูข้อมูลกันแบบล่วงหน้าดีกว่าว่าการปั้นสุดๆของเขาจะมีอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็น passive skill ติดตัวอัปเกรดไปเป็นห้าดาวเหลือง passive skill ติดตัวอัปเกรดมาเป็นห้าดาวม่วงอุปกรณ์เฉพาะสามดาวของเขาอัพมาแล้วดีหรือเปล่ารวมไปถึง passive ปลุกตื่นเลเวลที่สองอันนี้บอกเลยว่าโกงและดีมากๆเพราะเคย spoil ไปแล้วยังไงก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอนี้กันแบบเต็มๆก็อย่าลืมที่ช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ Man Shop บริการการเติมเงินเกมมือถือ One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุดคุ้มที่สุดและโนหนึ่งที่สุดในเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นแพ็คสามสิบเจ็ดคูปองในราคาหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทรวมไปถึงแพ็คที่ใหญ่ที่สุด หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบหก คูปองในราคา ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าบาททาง Richman Shop ก็มีบริการให้เพื่อนๆทุกๆท่านได้เลือกสรรเพียงแค่แจ้ง ยู ไอ ดี ชื่อตัวละครและเลขเซิร์ฟเวอร์ภายในเกมชำระเงินได้แบบง่ายๆอีกทั้งยังมีระบบผ่อนนานสูงสุดถึงสิบเดือนอีกด้วยและนี่ก็จะเป็นรายการเกมที่ภายในเว็บไซต์ Richman Shop เขาบริการรวมไปถึงบัตรเติมเกมก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะสำหรับ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man แฟลชประกายแสงระดับ ยู อาร์ เราก็ยังคงไม่จบกับพี่สุดหล่อของเรานะตัวนี้นะซึ่งมันเป็นตัวละครตัวใหม่ล่าสุดในเซิร์ฟเวอร์จีนที่อัปเดตมาแล้วโกงที่สุดภายในเกมสาเหตุของความโกงของเขามีแค่อย่างเดียวเลยครับนั่นก็คือหน้าตาของเขามันหล่อนั่นเองทีมงานก็เลย buff ตัวละครตัวนี้ให้มันโกงที่สุดและการ buff ของเขาทีมงานก็จะคง buff ไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ตก meta หรือไม่โดน nerf อะไรใดทั้งสิ้นอันนี้ Review แบบไม่อวยโมโมนะจ๊ะใครที่ซีเรียสคำพูดในส่วนนี้หรือว่าการอวยแบบสุดโต่งก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดฟังแล้วขยงหูแต่ถ้าเอาตามความเป็นจริงตัวละครทุกตัวภายในเกมจะมีระยะเวลาในการเล่นอยู่แล้วนะบางตัวก็อยู่ที่สามเดือนบางตัวก็อยู่ที่หนึ่งเดือนหรือบางตัวก็อาจจะอยู่ที่เจ็ด แปด เก้าเดือนอย่างเช่นเจ้าตัวโบรอส ยู อาร์ ตัวนี้ก็อยู่มาเกือบจะครบปีแล้วนะสำหรับ meta นะตอนนี้เพราะคอของเขาเนี่ยยังไม่มีคอใหม่มาแทนที่ส่วนเจ้าตัวคิงระดับ ยู อาร์ ตัวนี้ก็อยู่มาประมาณ ห้าหก เดือนเหมือนกันถือว่าเป็นตัว support ที่ดีที่สุดภายในเกมแล้วอยู่มายาวนานมากๆนะแถมณปัจจุบันตอนนี้เพื่อนๆท่านใดอยากจะเอาตัวนี้ไปเล่นก็สามารถเล่นได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น dungeon หรือว่าโหมด พี วี พี ก็ยังคงเล่นได้อยู่แต่ประสิทธิภาพในการใช้ skill ของเขาเนี่ยอาจจะดู drop ลงไปค่อนข้างเยอะนะสำหรับในโหมด พี วี พี เพราะฉะนั้นผมเองก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกท่านเข้าใจนะครับว่าตัวละครระดับ ยู อาร์ ตัวใหม่ๆมันจะมีระยะเวลากำหนดของเขาตายตัวนะว่าแต่ละตัวจะอยู่ได้กี่เดือนหรือบางทีบางตัวที่เคยตก meta ไปแล้วก็ยังกลับฟื้นมาเล่นใหม่ใน meta ปัจจุบันนะครับอย่างเช่นเจ้าตัวเมลสกัด ยู อาร์ ตัวนี้เล่นคู่กับแฟต ยู อาร์ บอกเลยว่าดีมากๆหมดปัญหาเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นแบตเสื่อมเปลืองค่าไฟอินเทอร์เน็ตแพงเน็ตมือถือไม่ดี ping เยอะ ซี พี ยู ร้อนแรงจนเกินไป จัดนี่ไปเลยครับ ยู จี Phone แอปบริการ cloud phone ราคาถูกและดีที่สุดในตอนนี้ ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ที่ไหนมีเน็ตหรือไม่มีเน็ตเพื่อนๆก็สามารถปล่อยบอทฟาร์มเกมได้แบบชิวๆสบายๆ เพียงการเช่าวันละไม่ถึง สิบ บาท และตัวแอปของเขายังรองรับทุกระบบไม่ว่าจะเป็น พี ซี Android iOS ยู จี Phone จัดให้ไม่มีผิดหวัง ซึ่งจะทำให้การเล่นเกมของเพื่อนๆทุกๆคนนั้นลื่นไหลไม่มีสะดุดแม้จะเปิดมือถือหรือไม่เปิดมือถืออยู่นอกบ้านหรือว่าอยู่ในบ้านเรียนอยู่หรือไม่ได้เรียนอยู่ ยู จี Phone ยินดีบริการให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านลิงก์ดาวน์โหลดแอปนี้อยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้อย่าลืมเข้ามาโหลดกันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มดูข้อมูลกันดีกว่าอย่างแรกก็จะเป็น passive skill ติดตัวจากเดิมปกติแล้วถ้าเกิดว่าเราอัพมาเป็นแค่สองดาวเหลืองขั้นต้นเนี่ยเราจะมีอัตราการหลบหลีกอยู่ที่แค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นส่วนภูมิคุ้มกันของตัวนี้นะครับจะมอบให้กับตัวละครของตัวมันเองนะนั่นก็คือภูมิคุ้มกันสถานะพิการแบบพิเศษแล้วก็พิการแบบปกติรวมไปถึงตัวละครของเขายังมีการ buff ความเร็วให้กับตัวละครของตัวมันเองมาอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเริ่มเข้าสู่สนามทันทีและส่วนถ้าหากเราอัปเกรดไปเป็นห้าดาวเหลืองอัตราการหลบหลีกของเขาจะเพิ่มเติมขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์รวมไปถึงการ buff เพิ่มความเร็วให้กับตัวละครของตัวมันเองจะจัดมาเลยอยู่ที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์เยอะที่สุดภายในเกมแบบโคตรๆส่วนการต้านทานผลของพิการทั้งหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพิเศษหรือปกติก็จะมอบให้กับตัวละครของตัวมันเองอย่างเดียวเท่านั้นนะอันนี้คือเห็นแก่ตัวแบบสุดๆส่วนการทำมาเป็นห้าดาวม่วงอันนี้คือคุ้มค่ามากๆเพราะว่าเขาจะได้รับอัตราการหลบหลีกมาทันทีนะครับผมจำนวน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนการ buff เพิ่มความเร็วให้กับตัวละครของตัวมันเองจะจัดมาเลยอยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์โอ้โห เข้าสนามยังไงก็เปิดก่อนอยู่ดีครับอุปกรณ์อุปกรณ์ไม่ต้องเน้นความเร็วเลยนะเราจัด damage ไปเลย pure ๆล้วนๆยังไงมันก็เร็วที่สุดภายในเกมแต่ถ้าเรากลัวว่าเราจะช้าจัดความเร็วเพิ่มเติมครับผมเป็นพลังโจมตีบวกความเร็วยังไงก็เปิดก่อนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์รวมไปถึงภูมิต้านทานนะครับผมยังจะมีสถานะเพิ่มเติมอีกจากปกติจะเป็นการพิการแบบปกติแล้วก็การพิการแบบพิเศษส่วนอันที่เพิ่มขึ้นมานะครับผมจะเป็นการปิดกั้นการยึดเกาะแบบเฉพาะทางถ้าจะไม่ผิดการยึดเกาะแบบเฉพาะทางก็คงเป็นสถานะหนืดนะครับผมที่มีในตัวราชาทะเลลึก SSR บวกอันนี้คือเราป้องกันไปเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์โดยรวมผมมองว่าอัพมาเป็นห้าดาวเหลืองห้าดาวม่วงนี่โคตรคุ้มค่าแล้วนะเพราะว่ามันมีภูมิคุ้มกันต้านทานสถานะแทบจะทั้งหมดเลยที่มันเกี่ยวกับการไล่โจมตีคือเจ้าตัวแฟด ยู อาร์ ไม่มีตัวอะไรมาแก้ทางได้เลยนะครับผมสามารถไล่ ulti ได้แบบฟรีๆเรื่อยๆนะโอ้โห turn หนึ่งเนี่ยก็เก้าครั้งและก็มาดู ultimate ของเขาก็ผมจากเดิมเนี่ย damage ของเขาจะอยู่ที่ แปดร้อยเปอร์เซ็นต์มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ศัตรูทั้งหมดสามตัวติดบทขยี้แบบพิเศษนะครับจำนวนสามรอบรวมไปถึงยังมีโอกาสอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทำให้ศัตรูทั้งหมดสามตัวติดสถานะการพิการแบบพิเศษจำนวนสอง turn ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมของบทขยี้แบบพิเศษก็คือมันจะทำให้อัตราการหลบหลีก damage ลดลงทันที สิบเปอร์เซ็นต์ส่วน damage บทขยี้จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ สามารถทับซ้อนได้สูงสุดสามชั้นแล้วก็ไอ้เจ้าตัวสถานะพิการแบบพิเศษก็คือปิดกั้นการไล่โจมตีทุกประเภทแถมยังทำให้อัตราเพิ่มค่าความเสียหายของฝั่งศัตรูลดลงหายไปทันที ยี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากตอนแรกที่ผมเคย Review ไปน่าจะบอกว่าอัตราการหลีกเลี่ยง damage นะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับคืออัตราการหลีกเลี่ยง damage จะมีแค่เฉพาะบทขยี้แบบพิเศษเท่านั้นส่วนการติดพิการแบบพิเศษตรงนี้จะทำการลดอัตราเพิ่มค่าความเสียหายที่ฝั่งศัตรูนั้นมีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกเจ้าตัวเจนเนาะหรือตัวละครอื่นๆเนาะภายในส่วนนี้ถ้าเกิดติดพิการไปปุ๊บหายไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage จะโดนเบาลงแบบเน้นๆและก็ส่วนอุปกรณ์เฉพาะสามดาวของเขาอันนี้คือดีแล้วโกงมากๆครับแต่ก่อนจะไปดูผมเองขอฝากกิจกรรมสักเล็กน้อยสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ดองตั๋วดำไม่ทันจริงๆนะอย่าลืมในวันที่แปดเดือนแปดวันนี้จัดเต็มแปดเกม Only Web ของทาง Listman Shop เมื่อเพื่อนๆเข้าไปเติมเกมผ่านเว็บไซต์ Listman Shop เพื่อนๆจะได้รับกล่องรางวัลพิเศษที่ขึ้นตามโพสต์นี้รวมไปถึงแพ็คของเกม One Punch Man เมื่อเราเติมในวันที่แปดเดือนแปดจะลดราคาลงทันทีนะครับผมอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ กว่าบาทได้คูปองภายในเกมอยู่ที่สามร้อยหกสิบสองคูปองจากปกติราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทและแพ็คเกมอื่นๆก็มีเหมือนกันอย่างเช่น พับ จี Mobile Mobile Legends Free Fire หรือเกมอื่นๆจำนวนแปดเกมสำหรับโปรโมชั่นณตรงนี้จะต้องเติมผ่านเว็บไซต์ Listman Shop เท่านั้นและก็โปรโมชั่นอันนี้จะอยู่ในวันที่แปดเดือนแปดอย่างเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นใครที่ดูคลิปนี้อยู่รีบไปเติมกันเลยนะครับและเดี๋ยวเราเข้ามาดูความสามารถกันเหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับ ultimate ของเขาเมื่อเราอัพอุปกรณ์มาเป็นสามดาว damage จะแรงขึ้นทันที หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ส่วนการติดบทขยี้แบบพิเศษและก็การติดพิการแบบพิเศษอันนี้จะติดทั้งทีมนะครับไม่มีการสุ่มสามตัวแล้วนะโจมตีปุ๊บติดทั้งทีมแน่นอนครับบทขยี้แบบพิเศษเนี่ยจะอยู่สาม turn ส่วนพิการก็จะอยู่สอง turn และความสามารถเพิ่มเติมของเจ้าตัวบทขยี้แบบพิเศษมันก็จะทำการลดอัตราการหลีกเลี่ยง damage ลงทันที สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage ของบทขยี้แบบพิเศษจะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถทับซ้อนได้สูงสุดอยู่ที่สามชั้นส่วนรายละเอียดของการติดพิการแบบพิเศษก็จะทำให้อัตราเพิ่มค่าความเสียหายของฝั่งศัตรูลดลงไปทันที สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาเป็นว่าโดยรวมอุปกรณ์เฉพาะของเจ้าตัวแฟลช ยู อาร์ ไม่มีไม่ได้ยังไงก็ต้องมีอันนี้เป็นไฟบังคับหน้าตาดีก็แล้วความโหดก็ดีแล้วความเร็วก็เยอะแล้วเพราะฉะนั้นจัดไปเลยครับอุปกรณ์เฉพาะสามดาวแถมเอามาทำเป็นห้าดาวม่วงนะตรงนี้ได้ด้วยและความสามารถห้าดาวม่วงเพิ่มความเร็วให้แฟลช ยู อาร์ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคือมันดีโคตรๆเลยนะครับเอาเป็นว่าใครที่ดองตั๋วตรงนี้ไม่ทันจริงๆเนี่ยอย่าลืมไปเติมกันนะ Listman Shop ลิงก์จะอยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้เข้าไปอุดหนุนแล้วก็เข้าไปเติมกันเยอะๆหน่อยนะพอดีเดี๋ยวเขาไม่จ้างผมต่อนั่นเองและก็มาถึงไฮไลท์แบบสุดๆเลยนะครับนั่นก็คือ skill passive ติดตัวขั้นพิเศษระดับ ยู อาร์ จากเลเวลที่หนึ่งนะครับหลังที่ตัวละครใดๆก็ตามทำการโจมตีแล้วมันมีความเร็วน้อยกว่าเจ้าตัวแฟดระดับ ยู อาร์ เจ้าตัวแฟดระดับ ยู อาร์ ก็จะทำการไล่โจมตีแบบ ulti ทันทีซึ่ง damage ของการไล่โจมตี ulti ในส่วนนี้จะอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และสามารถโจมตีได้สูงสุดสามครั้งในหนึ่ง turn โดยรวมเลเวลที่หนึ่งผมว่ามันก็ดีแล้วนะแต่ถ้าเกิดว่าเรามีงบเยอะๆจัดมาเป็นเลเวลที่สองอันนี้คือโคตรดีเพราะมันจะเพิ่มความโกงเข้าไปแบบเต็มๆนั่นก็คือเมื่อตัวละครใดๆก็ตามมีความเร็วน้อยกว่าแฟดอ่ะเจ้าตัวแฟดจะทำการไล่โจมตีแบบ ulti อันนี้คือปกติเลยนะจ๊ะแต่สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเมื่อเริ่มเข้าสู่สนามเจ้าตัวแฟดจะทำการไล่โจมตีแบบ ultimate ทันที damage ของเขาจะอยู่ที่ หก สิบเปอร์เซ็นต์ และยังได้รับโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะได้รับเอฟเฟกต์การแสวงหาทักษะมาอยู่ที่ หนึ่ง ครั้งต่อหนึ่งรอบไอการแสวงหาทักษะก็คือเมื่อเราเข้าสู่สนามแล้วเราโจมตีนั่นแหละอันนั้นคือการแสวงหาทักษะเข้าเกมปุ๊บ ulti มาทันทีครับผม damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน damage จากการไล่โจมตี ulti แบบมีความเร็วน้อยกว่าแฟลชก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถไล่โจมตีได้สูงสุดอยู่ที่ ห้า ครั้งใน หนึ่ง turn นะครับโอ้โห อันนี้คือดีจัดๆรวมกับเลเวลที่สองของเขาไปด้วยไล่โจมตี ulti ไปเลยจำนวน หก ครั้งทั้งนี้ทั้งนั้นความสามารถแฟลชเจ้าตัว ยู อาร์ ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้หรืออยากจะโต้แย้งอะไรที่ผมพูดผิดไปก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้แบบเต็มที่แต่โดยส่วนตัวผมว่า meta ณปัจจุบันตอนนี้ไม่มีเจ้าตัวแฟลช ยู อาร์ ตัวนี้เป็นไปไม่ได้ครับถึงแม้ว่าในอนาคตอาจจะโดนแก้ทางเร็วๆนี้ก็ตามแต่ผมว่าตัวละครของเขามันหล่อมันเท่สามารถเล่นได้ยาวๆยันเกมปิดหรือจนกว่าผู้เล่นทุกๆท่านจะพอใจนั่นเองสุดท้ายนี้แต่ก็ไม่ท้ายที่สุดเลยนะครับก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะทำการกดปิดคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน